สรุปเหตุการณ์กันอีกครั้งหนึ่งสำหรับข่าวใหญ่ในวันนี้ตั้งแต่ตอนเช้ามืดเวลาประมาณตีสี่ที่มีอุบัติเหตุนะครับรถเทรลเลอร์
ครับ
ยี่สิบสอง ล้อ
ครับ
ซึ่งคนขับหลับในนะครับแล้วก็ข้ามเกาะมาชนกับรถทัวร์นะครับกรุงเทพร้อยเอ็ดซึ่งก็เป็นขาที่กำลังจะเข้ามากรุงเทพคือออกมาจากร้อยเอ็ดแล้วก็เช้าวันนี้ก็กำลังจะถึงกรุงเทพแล้วนะครับแต่ก็ไม่ถึงเพราะว่าคนขับรถเทรลเลอร์นั้นหลับในแล้วก็ขับข้ามเกาะมานะครับบริเวณที่เกิดเหตุนะครับ ก็ข้ามมาแล้วก็มาชนกับรถทัวร์นะครับ จุดที่ข้ามเกาะมาก็คือถนนมิตรภาพ บริเวณกิโลเมตรที่ สิบแปดถึงสิบเก้า หมู่ ห้า ตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับชนแล้วรถทัวร์สองชั้นก็ เกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นมานะครับและก็มีคนเสียชีวิตอย่างที่เราทราบนะฮะสิบเก้าศพด้วยกันนะครับเจ็บอีกมากมาย
ครับ
แล้วก็รวมทั้งคนขับรถทัวร์ทั้งมือหนึ่งมือสองก็เสียชีวิตด้วยนะครับตอนที่เกิดเหตุนั้นถนนลื่นด้วยเพราะมีฝนตกลงมาพรำๆนะฮะ
ครับ
ครับ
นี่ฮะเป็นอุบัติเหตุเป็นข่าวใหญ่ในวันนี้ที่มีการสัมภาษณ์ตามต่อเนื่องกับบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์มาตลอดทั้งวันที่ Nation Channel แห่งนี้นะครับ
ครับ
อืมนี่นะฮะ
ตัวของคนขับรถพ่วงที่หลับในเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บ
ครับ
ชื่อนายสะอาดบุญยังก็ให้การบอกว่าตัวเองนั้นหลับในนะฮะ ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ ได้มีการนำศพไป ชันสูตรพลิกศพตรวจสอบนะฮะ อัตลักษณ์บุคคลที่สถาบันนิติเวชที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับซึ่ง ก็พอจะทราบชื่อของผู้เสียชีวิตเท่าที่ตรวจสอบได้เนี่ยมีสิบรายชื่อด้วยกันนะครับ ก็มีนายชาญชัยแบบเสนาอายุ สี่สิบสี่ คนนี้เป็นคนขับมือหนึ่งนะฮะ มีนางสาวปาริชาติแจ้งคุณ มีนายอมรศักดิ์อินนาเป็นคนขับรถทัวร์มือสองนะครับนางสาวนวมณีปิ่นบัณฑิตนางสาวพรณภาเสนัยนางสาวพรนิพาวันทองนายสาครสวัสดิ์ผลอายุ สามสิบห้า เด็กชายอภิชาติชัยปออายุสามขวบนายอำนาจชัยปออายุ สามสิบห้า คนนี้เป็นคุณพ่อของเด็กชายอภิชาตินะฮะและนายทศพรแสงสุภาอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับอันนี้ที่เท่าที่พอจะตรวจสอบรายชื่อมาได้นะครับ
นี่ฮะสิบเก้าศพนี้ก็ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสิบแปดนะฮะแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งก็เป็นสิบเก้านะฮะทั้งสิบเก้าคนนี้ก็เป็นคนที่โดยสารมากับรถทัวร์ทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
นี่นะฮะซึ่งวันนี้นะฮะทางรัฐมนตรีคมนาคมคุณชัชชาติเนี่ยก็อธิบายให้ฟังนะครับตรวจสอบแล้วนะครับรถบรรทุกเนี่ยนะฮะหรือว่ารถเทรลเลอร์เนี่ยติดตั้งก๊าซ เอ็น จี วี
อืม
ในขณะที่รถทัวร์หรือว่าบขสใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะจาก ระบบ จี พี เอส พบว่าเมื่อเกิดเหตุรถบขสเนี่ยนะฮะใช้ความเร็ว เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนี้ก็ต้องตรวจสอบมาตรฐานของตัวรถทางออกฉุกเฉินนะครับกรณีรถสองชั้นแล้วก็ตรวจสอบการติดตั้งก๊าซด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยชนปุ๊บเนี่ยนะฮะปรากฏว่าไฟมันลุกไหม้อย่างเร็วเลยนะฮะแล้วก็เลยทำให้ผู้โดยสารที่อยู่ภายในรถทัวร์ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาเช้ามืด
ครับ
คาดว่าส่วนมากแล้วกำลังนอนหลับอยู่
อืมใช่ฮะ
นะฮะแล้วไฟมันลุกอย่างเร็วด้วยนะฮะก็เลยหนีกันไม่ทัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงอะครับ
มันก็ไม่รู้เรานอนหลับ แต่เรามารู้สึกตัวอีกทีเรานอนกองอยู่พื้นพื้นถนนนะคะ แล้วเราก็ตื่นขึ้นมา คือตั้งสติตื่นขึ้นมาเพราะว่ามันควันมันเยอะเราเริ่มหายใจไม่ออก เราตื่นขึ้นมาแล้วก็เดินมาหาเรียกคนขับ สักพักก็ มันเหมือนเราเริ่มรู้สึกตัวว่าเราหายชาแล้วเราเริ่มปวด ก็มีคน ที่แกเปิดร้านซ่อมรถค่ะแกข้ามฝั่งมาพยุงข้ามฝั่งไป ไปนั่งอยู่ประมาณเกือบยี่สิบนาทีรถมันก็ถึงไฟไหม้ขึ้น แต่หลังจากนั้นเราก็ไม่เห็นอะไรแล้วเพราะว่าเขาเอาเรามาโรงพยาบาลแล้ว
ตอนที่เราออกมาเนี่ยตอนนั้นเพลิงยังไม่ลุกไหม้ใช่ไหมครับ
ยังค่ะไฟมันไม่ได้ไหม้ทันที
อืม
ไฟมันไหม้หลังจากหลังจากเราออกมาแล้ว
ตอนนั้นเรานั่งส่วนไหนของรถของรถทัวร์ครับ
เบาะท้ายสุดค่ะ
แล้วออก
ด้านหลังสุดเลย
เราออกทางไหนครับ
ไม่แน่ไม่รู้ว่าออกจากไหนเหมือนกันรู้แต่ว่านอนกองอยู่กับพื้น
อืม ครับ
น่าจะกระเด็นออกมาค่ะ
อืมครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยคือสภาพคนแล้วก็คนก็หลับหมดทุกคนในรถเลยไหมครับ
มันเป็นช่วงตีสี่กว่า เขาก็คงหลับกันหมดนะคะ
อืม
เพราะว่าคนขับเราเขาขับสองคนอยู่แล้วไงคะเขาเปลี่ยนกันอยู่แล้วเพราะเขาเพิ่งเปลี่ยนกันที่โคราช ค่ะแล้วรถเรามันก็ไปไม่เร็วด้วยมันไปแค่เจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่ารถเราทุกคันเขาจะติด จี พี เอส ไว้
แล้วก็มีคนเจ็บนอนร้องกันเต็มคือมันนอนทับๆกันนะคะทั้งที่ที่นั่งด้วยใช่ไหมคะ ข้างหน้ามันมากันหมดเลย
ตอนนั้นเนี่ยที่พอ บางคนที่เขาเสียชีวิตที่ถูกไฟคลอกตายออกเนี่ย คือที่สาเหตุที่เขาออกไม่ได้ส่วนหนึ่งที่เราคิดว่า
มันทับกัน คือข้างหน้า มันชนแรงมากแล้วข้างล่างมันก็คือมันทับกันหมด คือเหมือนกับว่ารถขับมาอยู่ดีๆแล้วมีรถสวนมันก็ปะทะกันแบบนี้ใช่ไหม นั่นแหละค่ะ แต่ข้างหลังคือส่วนมากคนนั่งข้างหลังเนี่ยอาจจะมีฟกช้ำดำเขียวคือปวดตามเนื้อตัวเพราะว่า ข้างหน้ามัน ไอ้นี่มา กระแทก
รถทัวร์เลยรถพ่วงอะค่ะข้ามเกาะ มาชนรถทัวร์รถทัวร์ก็ ถลายถลายไปตามถนนแล้วก็ รถพ่วงหัวมันอยู่ตรงเกาะกลางค่ะแล้วท้ายมันก็เลยเหมือนกับหมุนมา มาชนรถพอดีรถก็พยายามที่จะเบรกแต่มันเบรกไม่อยู่ ถนนมันลื่นด้วยตอนนั้นฝนมันตก ไปชนตรงล้อรถพอดีค่ะแล้วก็ ตั้งสติได้กลัวแก๊สตรงรถรถพ่วงมันระเบิดก็เลยรีบวิ่งออกมา ก็พอวิ่งออกมาก็เห็นรถรถรถทัวร์ค่ะไฟมันเหมือนมันจะมีไฟติดสักพักหนึ่งมันก็วูบขึ้นมาเลยอะค่ะ มีรถทัวร์คันที่ตามหลังเขาพยายามที่จะช่วยแต่ว่า มันช่วยคนเก็บออกมาไม่ได้เพราะเขาเห็นไฟมันระเบิดแล้วเขาก็กลัวมันระเบิดซ้ำ
มาจากร้อยเอ็ดค่ะเพิ่งมาถึง
นี่ผมมานั่งมานั่งไปกันอ่อนหลอดเบิด
มันเราไปใส่แล้วไม่ค่อยพาค่อยไปเนาะอยาก
อยู่วันตำรวจอยู่โรงพยาบาลตำรวจแล้วคนนครกรุงเทพแล้ว
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับไปลูกแป๊บ
เดี๋ยวสิไปอยู่เดี๋ยวเดินเรื่องนี้ก่อน
เดี๋ยวเหตุเรื่องก่อน
เหตุเรื่องก่อน คนละเขากรุงเทพคนละ
นี่ก็เป็นผู้ที่บาดเจ็บนะฮะ
ครับ
คนแรกก็คือ พนักงานเก็บค่าโดยสาร
ครับ
ที่อยู่ในรถทัวร์นะครับสายกรุงเทพร้อยเอ็ด ซึ่งก็ เธอก็หลับเหมือนกับผู้โดยสารคนอื่นนะครับ
ใช่ครับ
ก็รถทัวร์คันนี้ก็เป็นขนาดสามสิบสองที่นั่งนะครับ ถ้ารวมกับทางด้านของคนอื่นแล้วเนี่ยนะครับก็มีคนอยู่ในรถทัวร์เนี่ยสามสิบห้าใช่ไหม
สามสิบห้าคน
นี่นะฮะ ถ้าฟังจากผู้บาดเจ็บเขาเล่าเนี่ยนะฮะ รถรถพ่วงที่มาชนเนี่ยหัวไม่ได้มาชนนะฮะ หัวไม่ใช่มาชนนะคือหัวเนี่ยอยู่ตรงเกาะกลางนะฮะ แล้วก็ เขาบอกว่าท้ายเนี่ยมาชน
ตัวพ่วงมันสะบัดมา
ตัวพ่วงเนี่ยสะบัดมานะฮะ ฉะนั้นกราฟิกเนี่ยผิด นี่นะ กราฟิกเนี่ยก็คือหัวมาชนแต่ความจริงเนี่ยมันข้ามเกาะกลางมาเนี่ยท้ายมันฟาดมา
อ๋อ
แต่นี่ผู้บาดเจ็บเขาเล่านะฮะ
ครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บคนแรกซึ่งเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารเนี่ยมารู้สึกตัวอีกทีเนี่ยก็คืออยู่บนถนนแล้ว
กระเด็นออกมา
กระเด็นออกมาก็เธอ เธออยู่หน้ารถ
ใช่
นะสันนิษฐานว่าเธอน่าจะอยู่หน้ารถนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นอุบัติเหตุ ครั้งอื่นๆเนี่ยนะครับถ้าเป็นอุบัติเหตุรถทัวร์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยคนที่กระเด็นออกมานอกรถเนี่ยมักจะเสียชีวิต แต่ว่าคราวนี้เนี่ยพนักงานเก็บค่าโดยสารและคนอื่นที่กระเด็นออกมาเนี่ยโชคดี เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ข้างในไม่กระเด็นออกมาเนี่ยก็จะถูกไฟคลอก
ครับ
ครับ
เพราะว่า สาเหตุของไฟที่ลุกไหม้ท่วมรถทัวร์เนี่ยก็ยังยังไม่ชัดเจนนะเพราะว่ารถ โดยสารบขสคันนี้เนี่ยไม่ได้ติดตั้งแก๊สนะฮะเป็น
เป็นน้ำมันดีเซล
น้ำมันน้ำมันดีเซล
เป็นน้ำมันดีเซล
แต่ว่ารถพ่วงเป็นก๊าซ เอ็น จี วี ฮะ
ใช่ฮะ
รถพ่วงคันที่มาชนนี่นะฮะ
ซึ่งทางด้านของคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรกรรมการผู้จัดการบขสนะครับบอกเลยนะครับว่าก็ประสานงานกับทางด้านของวิริยะประกันภัยนะครับที่รับประกันภัยให้ผู้โดยสารของบขสเบื้องต้นจะเร่งรัดให้จ่ายเงินชดเชยค่าเสียหายทั้งผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บส่วนประกันภัยภาคบังคับและภาคสมัครใจที่บริษัทประกันภัยจะมีให้เพิ่มเติมนั้นก็คาดว่าวันพรุ่งนี้จะสามารถเริ่มดำเนินการจ่ายได้เลยนะครับอุบัติเหตุครั้งนี้รายงานเบื้องต้นเท่าที่คุณวุฒิชาติทราบนั้นรถเทรลเลอร์คือรถพ่วงเนี่ยวิ่งข้ามเกาะกลางมาชนกับรถทัวร์ซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางก็ทำให้มีคนตายบาดเจ็บจำนวนมากนะครับ
ครับ
เบื้องต้นทางบขสจ่ายให้ก่อนเลยนะครับผู้เสียชีวิตรายละ สามหมื่น บาดเจ็บรายละ หนึ่งหมื่น นะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ
ครับ
นี่ฮะก็มีผู้โดยสารอย่างที่บอกไปครับมีผู้โดยสารสามสิบสองคนรวมเจ้าหน้าที่ประจำรถแล้วก็สามสิบห้าคนมีรายชื่อหมดทุกคนนะครับนี่นะฮะคุณธงชัยพาดิษดีในสถานีบขสร้อยเอ็ดนะครับที่ปล่อยรถมานะครับ
ครับ
ก็บอกตามนั้นว่ามีสามสิบห้าคนนะครับซึ่งรถโดยสารคันที่ประสบอุบัติเหตุนั้นไม่ได้ใช้ก๊าซแต่ใช้น้ำมันดีเซลตามมาตรฐานของรถบขสทุกคันก็ต้องใช้ดีเซล
อืม
ก็เชื่อว่าเหตุที่เกิดไฟไหม้รถนั้นน่าจะมาจากรถเทรลเลอร์เป็นต้นเหตุเออเขาบอกงี้นะฮะ
อืมอืม
อืม
ฉะนั้นก็ต้องติดตามดูเดี๋ยวทางด้านของเอ่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับก็จะสั่งให้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ตรวจสอบเรื่องนี้พรุ่งนี้นะฮะจะเชิญผู้เกี่ยวข้องจากกรมการขนส่งทางบกบขสมาหารือนะครับแนวทางการแก้ปัญหาระยะยาวนะครับรวมทั้งสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในตอนเช้ามืดของวันนี้ด้วย
ครับ
ครับ
นี่นะฮะนี่เป็นข่าวใหญ่นะฮะที่สำนักข่าวต่างประเทศเขาก็มีการเสนอข่าวไปด้วยนะฮะเพราะว่าโอ้โหมันเป็นอุบัติอุบัติเหตุที่คนตายทีสิบเก้าคนเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
และมีรถปิกอัพอีกคันหนึ่งด้วยใช่ไหม
ก็ผู้หญิงคนสุดท้ายนั่นน่ะเป็นภรรยาของคนขับรถปิกอัพ
เออ
นะฮะซึ่งสามีของเขาเนี่ยนะฮะคือรถปิกอัพเนี่ยมากันทั้งหมดสามคน
เออ อืม
ก็สามีเป็นคนขับแล้วก็ภรรยานั่งข้างๆแล้วก็มีลูกด้วย
ครับ
นะฮะแต่ว่าภรรยานั้นบาดเจ็บหนักหน่อยนะฮะ
อืม
ส่วนสามีก็คือคุณณรงค์ศักดิ์จรอนันต์แล้วก็ลูกชายเด็กชายณัฐวุฒิจรอนันต์อายุสี่ขวบ
อืมอืม
นะฮะ
นี่นะฮะ เอาละเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ
โอกาสครั้งสำคัญกับการร่วมเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์โรงแรมศรีพันวาภูเก็ตกับกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์โรงแรมศรีพันวาบริหารจัดการโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์เปิดจองซื้อ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้จองซื้อขั้นต่ำที่ ห้าพัน หน่วยและเพิ่มเป็นทวีคูณของ หนึ่งพัน หน่วยราคาเสนอขาย สิบ บาทต่อหน่วยเงินทุนโครงการประมาณ สอง พันหนึ่งจุดแปดสาม ล้านบาท จัดสรรให้ผู้จองซื้อทั่วไปในรูปแบบ Small Lot First ผู้ลงทุนสามารถขอรับหนังสือชี้ชวนและจองซื้อได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขา สอบถามรายละเอียดได้ที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัด เอส ซี บี เอ เอ็ม Call Center ศูนย์ สอง เจ็ด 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 กด ศูนย์ กด หก หรือที่เว็บไซต์ เอส ซี บี เอ เอ็ม ดอท คอม คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน